สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่นีน่าพามาเล่น Stand up Paddleboard นะคะ
นี่คุณพ่อก็เตรียม ใหญ่มาก เด็กน้อยจะได้นั่งได้นอนได้บนนี้ <laughs> You can sit on that, yeah. โอ้ยหนักอีแม่ก็หนักวางก่อนเด้อของ ไปเลยนะคะพ่อลูกค่ะ Okay, Violet, Poppy. Look at mommy. ไปป๊อปปี้ไปไม่ต้องกลัวลูก ไปแล้วนะคะ โอ้ยตื่นแต่กำลังมาก แห้งหนาว โอ้ยน้ำประมาณ8 องศาหนาวค่ะ ม่วนละเพื่อนนะ พ่อเด็กๆคุณ ขึ้นแรง นะคะมันก็เป็นความสุขของเด็กน้อยค่ะ อันใดช่วงใดที่เด็กน้อยปิดเทอมเขาบ่ได้ออกนอกประเทศนะคะเราก็หาความสุขให้เด็กน้อยค่ะ ปกติช่วงเดือนนี้เราก็จะอยู่เมืองไทยกันนะคะ ไปเยี่ยมอีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ไปเยี่ยมคนเฒ่าคนแก่พี่น้องทางบ้านเรานะคะ แต่ว่า โควิด2 ปีบ่ได้กลับบ้าน พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็เหงาเนาะเบื่อบางเที่ยน่ะเหลือโตนเขาค่ะ ปกติเขาไปอยู่เมืองไทยเขาก็ได้ไปเล่นน้ำได้ไปดำน้ำ เบิ่งปะการังเบิ่ง ปลานีโม่เพิ่นน่ะค่ะอยู่ที่สัตหีบค่ะ โอ้คลื่นแรงเลยโอ๊ยสนุกสนานกันใหญ่เลย <laughs> โอ๊ยม่วนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ตอนนี้นีน่าอยู่ที่พอร์ตรัชค่ะ เกาะนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ประเทศอังกฤษนะคะ เด็กน้อยก็เล่นอยู่ค่ะ อยู่ข้างหลังพุ้น มื้อนี้พยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าฝนสิตกประมาณ 90 อง ประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็สิสงสัยก็สิเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย แดด โอ้ย ว่าแดดก็เริ่มบดไป ขี้ฝ้าแหล่ๆก็เริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> ปกติหน้าร้อนเนี่ย อยู่ชายหาดตรงเนี่ย คนสิเต็มเลยค่ะ อยู่อีสแตน อีสแตนนะคะ ตอนนี้ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะ คนอื่นเขาบ่หนาว เด็กน้อยก็ยังแก้ผ้าแล่นเล่นน้ำอยู่ แต่ว่านีน่าก็หนาวคือเก่าล่ะค่ะ เป็นคนขี้หนาวเนาะ ยังบ่ชินกับอากาศ ถึงมาอยู่นี่ 13 ปีก็ยังบ่ชินกับอากาศหนาวอยู่ค่ะ ก็หาเสื้อผ้าหนาๆ จั่งซี้ล่ะใส่อยู่ คลุมหูไว้ เพราะว่าหูจะเย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะ คนอื่นเขาเล่นน้ำกัน แต่นีน่าก็บ่ได้เล่นนำเขาดอกค่ะ ขอบคุณไอ้เพื่อนๆใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามาชม ยังไงเดี๋ยวแม่นีน่าติดต่อกลับไปแน่นอนค่ะ ไม่ตอนนี้ก็อีก 2-3 วันนะคะ ติดตามกลับไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ